มาบ่อย
ชารอก่อนนะชารอก่อน
เป็นขาประจำในฟาร์มแล้ว พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยว จับโลคนละ จับโล action จับโล ทุกคนจับโลค่ะ
อาหารหน้ามานี่หน่อย
ถ่ายรูปให้คุณแม่ถ่ายรูป action ทุกคนเลย
อันหนึ่
ยิ้มหล่อๆขออนุญาตถ่ายรูปเด็กๆ
งสอ ง
มองด้านนี้เลยค่ะ มองคุณยายด้านนี้เลยค่ะ มุมนี้สวยมุมแสงได้ไหม
ได้ได้สวย
ได้ โอเค โอเค
โอเคค่ะ
โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมคะ หยิบพิซซ่าโรลเลยค่ะ
ไอ
หยิบพิซซ่าโรลขึ้นมาทุกคนเลยค่ะ มันนวดเล่นก่อน
อาชีหยิบพิซซ่าลูก
เรามา
อ่ะเปอรินหยิบแป้งมาเปอรินหยิบแป้งโอเค
นวด นวดแป้งให้ relax ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้โรลนะลูก นวดแป้งก่อนนะพี่หนุ่ม
หยิบเลยครับเองจะนวดแป้งให้อ่า
ได้ไหม
คุณป้าอ่าหยิบโอเค
นวดแป้งก่อน นวดแป้งให้นวดแป้ง relax ก่อนนะออกนอกแผ่นนะคะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เอานี้ให้
ชี
ปี
เจ้าของวันเกิดทำเป็นพิซซ่าหน้าอะไรคะ
พิซซ่าน่ารักค่ะ
อุ้ย
ใส่ซอสหรือยังคะ
อ่า
กดกดก่อน
ใส่ซอสนะคะห้ามออกนอกแผ่นนะคะ
แล้วเขาจะใส่ซอสแล้วกดกด โอเค
เก่งมากลูกเก่งมาก
โอ้ย
ซอสตัวนี้ยังไม่มีเลยครับ ใส่เลยลูก โอเคทั่วหรือยัง ใส่หน้าพิซซ่าหรือยัง
ทุกคนมาอยู่ในเฟรมค่ะ
ใส่เลยค่ะ เอ๊ะก่อน
เอาซอสยัง
โอเค เรียบร้อย
เอาหน้าลิซ่า
ลูกอ่ะโอ้ได้เลยครับใส่นี้นะลูกนะใส่ให้ทั่วเสร็จแล้วก็ยังไม่พอเลยนะ
เอาซอสยังใส่ซอสยังพอยัง
โอเค เสร็จหรือยังนี่ขอซอสนี่
เอาพอไหมพอยังใส่ซอสนะ
บีบให้ทั่วนะคะ แต่ห้ามออกนอกแผ่นพิซซ่าลูก โอเค เราทาซอสได้ห้ามออกนอกแผ่นพิซซ่านะ เสร็จแล้วเราจะได้แต่งหน้าพิซซ่ากันฝั่งกันนู้นเลย
โอเคมาเดี๋ยวพี่แกะให้
ใส่ให้ทั่วเลยนะคะ
ใส่ให้หมดเลยนะคะ
ไม่ต้องชี้
ใส่อันนี้ก่อนนะแล้วก็ใส่อันนี้
เขียนฝั่งนี้นะพี่ดาชานะไอโจ้
โอเค
ไม่เป็นไรค่ะ
เขียน
อันนี้อันนี้ใช้มือได้ลูกอ่ะกินไปด้วยอ่ะกินไปด้วยได้เลย
ถ้าเขียนพี่ชายไม่เขียน ไม่ได้ไม่ได้ฝั่งนี้ ถ้าเขียนฝั่งนี้ฉันเขียนฝั่งนี้จบ
ใส่แฮมเบคอนใส่เลยครับคุณอัดลูก
ฉันเหรอ
ใส่
ใช่
อยู่
เอานัวนัวนะ
ชี้ไปเลยชี้ไปเยอะๆเลย
เก่งจังเลย ที่แบบแบบมินิใช่ไหม
น้องพลอยค่ะ
พิซซ่าแบบมินิใช่ไหม ได้เลย
ใกล้หา
อ้าวอัด
ไหว
ตั้งเยอะลูกกับไส้กรอก
ค่ะค่ะ
ใส่ให้หมดเลยนะคะ เวลาออกมามันได้อร่อย
แองเจิลขอกินได้ไหมหมามี
พอ
แองเจิลหิวแล้วหมามี
แต่ละก่อน
ถ่ายรูปหน่อยแม่ถ่ายรูปหน่อย
นะ
อาชี
อืม